อันนี้ก็จะเป็นฐานบั้งไฟนะครับที่ ลานเตรียมพร้อมที่จะจุดในเวลาถัดไป ส่วนนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมวางแนววางแผนจัดตั้งนะครับเพื่อที่จะ วางพลุโบราณเพื่อที่จะจุด ในช่วงพิธีเปิด ด้านนี้จะเป็นที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะครับเป็นสะพานข้าม ระหว่าง ไปสู่อำเภอราษีไศล สะพานข้ามแม่น้ำมูลนั่นเองท่านผู้ชมนะเป็นทอดยาว บริเวณลานนะครับ จุดที่จะทำการจุดบั้งไฟ เป็นลานกว้างทีเดียวปีนี้ค่อนข้างจะเจอพายุฝนกระหน่ำซัมเมอร์เซลทีเดียว ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยจนตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะ วาง ประกอบพิธีจุดได้เลยเพราะฝนมันตกไม่หยุดเลยนะครับ จะขุดหลุมวางตำแหน่งที่จะ จุดพลุท่านผู้ชม ฝนก็โปรยปลายไม่ยอมหยุดสักทีหนึ่งเจ้าหน้าที่กำลัง ปีนขึ้นไปบนฐานเพื่อที่จะไปเตรียม ของบั้งไฟนะครับ สูงที่เดียวนะ อุปกรณ์เพื่อที่จะจุดพลุท่านผู้ชมต้องนำมาวางมาเตรียมให้พร้อม รถวิ่งบนสะพาน นั่นเป็นโรงพยาบาลนี่เป็นที่ว่าการอำเภอ พลุ
นั่นหางหนูก็ โอ้หางหนู
โอ้นี่เป็นเสียงไม่จุดสักในเป็นพลุโบราณนะผู้ชม
มันมีสองอันอยู่หันมันมีอันละ
สองอันพออยู่พันหนึ่ง เขาจับอะไรนั่นเลย เขาจับอะไร จับมันไฟหรอ ยกไม่
เดี๋ยวเขาโยนนี่ แม่นเลย โอ้ยมึงมาถามกูเลย เอามาถาม
ก็บรรจุสดๆท่านผู้ชมดินประสิวลงไป นี่ก็อัดดินประสิวเข้าไปในบั้งไฟโบราณบั้งไฟจุดหัวนะท่านผู้ชม
ของคุณก็ของมันยังไงตามันยังไง
พ่อใหญ่บุญหลาย
ได้แล้วว่านะครับได้แล้วว่าวัด ได้ยัง ฮะ โอ้เหลือหลายอยู่แต่หายไปหลาย หายไปหลายๆเลย
เป็นรูปแบบดั้งเดิมท่านผู้ชม
พอ พอ ถุงย่างคุ้มของไทยมันนี่นะคุ้มมา
เวลาจุดเสียงจะดัง มากเลยท่านผู้ชม เป็นพลุ
นี่นี่
จุดเสียงจะดังที่สุดเลย
อะไรอย่างคุ้มเลย ตั้งหากเรื่องอะไร
คือเก่ากันเลย
เปียกไหน
อืมอืมอืม
นี่โยบัญญัติบ่ครับตามสบายเขาวัดมา
โอ้
เออเขามีเล็กวัดของเขามีไม้วัดของเขา
ครับ
เออ
คุ้มไหมครับคุ้มไหม
เลยไว้
ครับผม
ใส่ตามตามสบาย
โอ้
มันเป็นบั้งไฟจุดหัวกับบั้งไฟโบราณ บั้งไฟติดลูกน้ำไหนนั่นก็ที่บ่อยเปียกนะ โจดพร้อมลูก
อันนี้เขินมาอย่างนี้
อันนี้อันนี้บั้งไฟถูครับ
บั้งไฟพลุ
โอ้ กระบอกหางหนูเข้ามาแล้วทั้งพุ่นทั้งพุ่น อันนี้อันนี้เขาเอ่นกระบอกหางหนูนี่สีไม่กับให้ผมมาเลี้ยว ใจพ่อเนี่ย บางเดียวก็พ่ออยู่
น่าจะใส่ดินประสิวลงไป
บางไงกับโลกว่าบางน้อยกับบางละโลแค่
อ๋อ
ตามสบาย
ครอบคุ้มทางนี้ ครอบครอบ สว่างเลย แต่ว่าจะดูนะมันจะเปียกเปียก
นวล เอากระนวลที่ไหนล่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
แม่นครับ แต่ว่าอยู่คนละอยู่คนละฟังอยู่คนละคนละคนละ คนละคมคนละคม
อ๋อนี่เป็นชนวนมันเนาะครับเนาะ เป็นชนวนมันใช่ไหมครับ
ชนวน
อ๋อ โอ้
ตอนนี้ชุดออกเลย
โอ้ต้องใส่เข้าไปให้ลึกเข้าไป
มันต้องเอา เอาเครื่องนึงนะสิมันเกลือไว้ตัวนี้ เอาลงเครื่องนึงสิเด้อเนี่ย แล้วก็ใส่นี่
เออเฮ็ดอะไรเฮ็ดให้อาหาร
มันไป มันเป็นอีสานตะเฮา
กันขนมสิ มาเทียนแต่กันนวลไว้กับคนนี้ก็พอได้มันมันมันติดติดไปอยู่ อืมบ่ต้องพูดไปแต่ว่าพันทุกมันสิแจกลงไปสิ
เอาดิ หมายวัดหมายวัดที่หมายวัดมันเป็น
ต่อหัวหน่อยลงกลางมันก็ทุบลงไปเลยคนนี้ ได้อยู่ มาเรื่อยที่นี่ ที่นี่มาเรื่อยได้อยู่ว่าหาตามไฟนี่ ตามก่อนไฟมาเนี่ยเหยียบไปเหยียบเลย
ฝนก็ยังไม่หยุดท่านผู้ชมก็ท่าทางก็จะ มีเม็ดลงอยู่เรื่อยๆยังไม่ได้หยุดสักทีเดียวทางบั้งไฟก็กำลัง
เหยียบเหยียบเลย
เร่งนะครับ
ลมไปหันน่ะ
เพื่อที่จะ ได้เวลาไปจุด ที่ฐานนะครับ
ไอ้กูบอกว่า เราเนี่ยมันหูว่า
โอ้ พ่อนี่ตำเองใช่ไหมครับ
ครับทำเองครับทำเองหมดเลย
งานเฮ็ดเองโดยฝีมือเลยครับ
ทุกอย่างเลยเนาะ
ครับทุกอย่างเลย
โอ้โหสุดยอดเลยเป็นภูมิปัญญาเลยเนาะ
ทำเองโดย แม่นผู้ไม่ได้ ของอีสานมาแต่เฮา
อืม
ตั้งแต่พ่อแม่เฮ็ดมา
ครับ
ตั้งแต่พ่อผู้ใดเฮ็ดมา
โอ้อันนี้ใส่ไปแล้วครับ
นี่ แล้วก็เป็นตอก สนอ แต่เฮาเอง
ครับ
โบราณของโบราณ
โอ้
ตั้งแต่สมัย อนุรักษ์
ครับ
อนุรักษ์ของอัน คือไอ้ทินไทยแต่เฮาแหม
โอ
ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดมา
้ ครับ
ลูกชายแต่ละคนนี่ก็ สืบเนื่องต่อมาเรื่อย้
โอ สืบทอดเนาะ
นี่อันผู้ใหญ่สุนทรแล้วก็ น้องนุ่งแต่ละคนที่มาเพิ่น
ครับ โอ้นี่ใส่ไปเลยครับโอ้ใส่ไปแล้ว
อืมเออเฮ็ดเฮ็ดซอยกันมา อืม บ่บ่ผิดกฎหมายแต่ตัวนี้มันเป็น มันเป็นอะไรอนุรักษ์ของประเทศไทยตามมาแล้ว
ครับ
อำเภอราษีนี่
มีที่เดียวเนาะที่นี่ที่เดียวเนาะมีที่ที่บ้านยางเนาะ
โด่งดังเหรอ
ครับที่บรรยากาศที่นี่
อ๋อ
นี่แหละ
นี่นี่เขาก็เอามา
คือ
ครับ
บ่ผิดกฎหมาย
อนุรักษ์เอาไว้
มันเป็นอนุรักษ์ของประเพณี
อืม
ถ้าผู้ใดมาว่า ผิดพลาดเนี่ย
สมัยก่อนตั้งแต่ตั้งแต่
สมัยก่อนพ่อแม่ว่าเฮ็ดมา
ตั้งแต่บ้านยางนะ บั้งไฟบ้างไหนขึ้นต้องมีต้องมี
บ้านยาง
ต้องมีต้องมีตัวนี้
อ๋อ
บ่ เพื่อว่าเพิ่น
เออ
พ่อแม่เฮ็ดมาแต่ดั้งเดิมมาแล้ว
เป็น เป็นบั้งไฟ
ครับ
เออดั้งเดิมเดิมมาแล้วเด้อ
แต่ก่อน สมัยเราไม้ไผ่สมัยก่อน
สมัยตั้งแต่
อ๋อ
อืม
เมื่อก่อนใช้ไม้ไผ่เนาะ
เออ
ครับ
เป็น
สมัย
อืม
ไม้ไผ่ลืมตอกธรรมดาซื่อนี่นี่นะ
ไม้ไผ่ที่ตำ ที่ตำเอาที่อัดเอาที่ตำเอา
อ๋อครับ
สมัยโน้นน่ะ
สุดยอดเลยครับเดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศเนาะ
นี่ล่ะเฮ็ดให้
อันนี้ใส่พอยังครับเนี่ยพอแล้ว
พี่น้องเบิ่ง
ยังยังยังครับยังครับ
ยังไม่พอเนาะ โอ้ ครับเดี๋ยวจะดูบรรยากาศต่อไปท่านผู้ชม สุดยอดเลย
แม่น
ครับ
เข้าไปไว้เลย
กระบับนะ
เดี๋ยวจะใส่รถเท่าไหร่
ไม่กระบับนะเอาลงมาวานเนี่ย
เออไปไปรถ
เก็บผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามชมในช่วงถัดไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
มัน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 สิเป็นถนนเนี่ยมันเปียกมันหยัง มันเปียกบ่เป็นหยังจังได๋มันก็แตกอย่าให้เปียก
อยู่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 ครับ
ถนนถนนมันสิบ่บ่เข้า
เศร้าลิ้นเด้อที่ได้ย่างกันถูกต้อง
ตัวนี้เขาเอ่ยกับพวกหาหนูครับ
ครับ
หาหนูบ่ได้หายก็ว่า
นั่นดิเพิ่นหาหรอก
โอ้
ขอให้ด้าม
เพิ่นหาอยู่กับพวกหาหนู
ถ้ามันถึงใส่ก่อนแต่ว่า หาหนูกับขอนวลจะค่อย
โอ้สุดยอดเลย
เฮ้ยดำ ข้าอยู่เด้อฟ้าเปิด
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เออมันเปิดแล้วมันแจ้งจำฟ้าเลย
กูแล้วเปิดให้อยู่
ครับผม
เพราะมันเป็นรูเล็กๆครับ
แต่คอยจิ้มลงหูครั้บ
โอ
ถ้ารูใหญ่มันมันจะพุ่งออกมาก่อน
นี่ครับ
ครับอ๋อนี่ไงรุ่นเล็กเนาะ
ไอ้มันจะมีมีหูครับเออคอยจิ้มลง
<laughs> อ๋อ ครับผม
แล้วเนี่ยนอนลงไป
ครับ โอ้ต้องค่อยแย่เข้าไปเนาะครับเนาะขอบพระคุณนะครับได้ชมบรรยากาศสดๆของช่างผลิตบั้งไฟโบราณพลุโบราณด้วยนะครับ ก็จะได้ชมในเวลาต่อไปนะครับ สวัสดีครับ